นั่นไง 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 โอเค สวัสดีค่ะ ช่างมาแล้วโอ้ยแต่มันตกดีเนาะ แต่มันมีแต่ตกเนี่ย ของเนี่ยตกดีดี อ้าวมันคือเจิดนั่นสิละแม่ ผมไม่ยังคือเจิดไปหันเอามาห้างเลยกัน ไหนดู
อย่าทำหนู โอ้ยเปียกแก้เลย
เดี๋ยวสร้างแป้งไว้ค่ะสร้างแป้งพี่น้อง ฮึบนั่นเห็นไหมเอาแป้งใส่มันก็ออก ไหนดูดิ เฮ้ยเกือบดีแล้วว่ะ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่
เจ๊อย่าทำหนู
อย่าทำหนู ออกแล้วค่ะเอาแป้งใส่เดี๋ยวเอาแป้งใส่เหมือนเดิมเดี๋ยวยายแป้งใส่เอาแป้งใส่ให้เอาแป้งใส่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ตัดผมแล้วหนามานี่แป้งหมดป๋องหนึ่งพอดี ไหนดูสิ เดี๋ยวยายดูหน่อยยายแป๊บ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  เฮ้ยทำไมไม่ตรงอ่ะหน้าหนูอ่ะอ๋อโอเคได้อยู่ อีกหน่อยนึงตรงนั้น อีกหน่อยนึงตรงนั้น